วัสดีครับ วันนี้ปะกับผมคำแฮน คนเมืองสะปะยาง ผมจะพา ท่านมารับชม การใช้ กำแพงข้างบ้านให้เป็นประโยชน์ ด้วยการทำชั้นวาง ท่อประปาสามนิ้วเพื่อปลูกผักน้ำนิ่งไฮโดรโปนิกนะครับ ก็ ที่ผมใช้นี่คือใช้ท่อประปาสามหุ่น ยาว ท่อประปาเนี่ยยาวประมาณสี่เมตร ผมใช้สามท่อน ผมใช้สามท่อน ก็ระยะความยาวเนี่ยประมาณ สิบสองเมตร จะใช้อยู่ หกหกท่อน นะครับ มีสองชั้นชั้นบน กับชั้นล่างของชั้น ในส่วนของ การเชื่อมยึดขาเนี่ยนะครับ ผมจะเล็กใช้เหล็ก กองนิ้ว ของกันวะในนะครับกันสนิมเนาะ ก็แล้วแต่ว่าท่าน ผู้ชมจะใช้เหล็กแบบไหน นะครับ ในส่วนของการยึดเหล็กตัวนี้ ผมจะวัดจากนี้ขึ้นมาอยู่ประมาณ เอ่อหนึ่งร้อยเซนติเมตร นะครับ ร้อยร้อยเซนนะครับ แต่ช่วงระยะห่าง ระยะห่างจากตัวนี้นี่ ผม จะห่างจากชั้นลุ่มมาหาชั้นบนนี่ห่างอยู่ประมาณห้าสิบเซนนะครับ และ เอ่อเหล็กที่เขายื่นออกมานี่ ผมจะอยู่ที่ประมาณสิบห้าเซนนะครับ แต่ใช้ขาค้ำยันนะครับแล้วแต่ว่าเขาอยากค้ำยันอย่างน้อยก็อยู่ประมาณสองเซนนะครับเพื่อค้ำยันลักษณะนี้นะเนาะ ส่วนท่อเขาก็ปิดปิดฝา และในส่วนของตัวนี้ผม จะสวมไว้เฉยๆนะครับ เพราะว่าน้ำก็บ่ไหลหยดอยู่แล้วเนาะ ส่วนตัวยึด ผมใช้หูยึดท่อตัวนี้ประมาณสิบแปดบาทนะครับ สิบแปดบาท และที่นี่ ช่องระหว่าง ที่ผม เจาะนะครับ มันก็อยู่ประมาณ อยู่ประมาณสามสิบสามเซนคือจะมีในท่อประปาเนี่ยก็จะมีกาตาอยู่แล้วนะครับเนาะ มีตาเขาก็เจาะหัวกับท้ายอยู่ประมาณนี้ครับ ตัวที่เขาใช้หูซอ ผมก็จะใช้ตัวนี้นะครับ สว่านไล่สายหรือสว่านมีสายก็ได้นะครับ ใช้หูซอเบอร์สามสิบแปดนะครับ ด้วยการเจาะเจาะหูตรงๆลงกับประมาณรูตัวนี้ ซึ่งมันจะพอดีกับ ถ้วยใส่ ปลูกผักไฮโดรโปนิกนะครับมันจะพอดีเลยครับเนาะ แต่ตัวนี้ผมกำลัง เพาะกล้าอยู่ ผมจะปลูกผักขึ้นฉ่ายนะครับ ปลูกผักขึ้นฉ่าย ส่วนน้ำ ที่ใส่ ในท่อประปา ต่อหนึ่งเส้นเนี่ย จะใช้น้ำอยู่ประมาณสามลิตร ประมาณนะครับสามลิตร การผสมปุ๋ย เอ บี ก็ผสมก็ใส่ปุ๋ย A หนึ่งร้อยซีซี ใส่ปุ๋ย บีหนึ่งร้อยซีซีนะครับ แล้วก็ปล่อยพอผสมต้นนอกครับ แล้วก็ใจตัก ใจตักหรือ ที่ สำหรับคนมีงบน้อยก็ เอาผมเป็นตัวอย่างนะครับ ถ้าว่าคนที่เป็นมีงบ งบเยอะ ก็ควรจะใช้แบบระบบน้ำบนนะครับเนาะ ระบบน้ำบน ดูมีในช่อง YouTube ของ ของช่องอื่นมีให้เราดูนะครับ ส่วนก้าพัก ของที่ผมเพาะไว้ก็จะประมาณนี้ครับ ผมจะกางมุ้ง ปลูกผักน้ำนิ่งนะครับ นี่ผมเพิ่งเพาะไปเมื่อไม่กี่วันนะครับ ส่วนต้นผักขึ้นชาย นี่ต้นผักขึ้นชายที่ผมจะปลูกเริ่มมีใบจริงมานะครับ ที่ ช่วงระยะนี้น่าจะลงปลูกได้ละผมจะลงปลูกใน วันสองวันนี้นะครับผม ก็ทุกท่านลองไปใช้ดูครับ ทำข้างบ้านให้เป็นประโยชน์นะครับเนอะ สำหรับคลิปนี้ ผมขอจบไปกันเท่านี้ครับ สวัสดีครับ